พบกับพวกเรา JOJIYA PODCast รายการที่เราจะพาไปรู้จักกับอนิเมะที่ดี ถ้ามันไม่ดี เราไม่ให้ดู ไม่ว่าจะเก่าใหม่ ในกระแสนอกกระแส พวกเราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟัง
ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่วงอนิเมะเก่ากับ ผมเองนะครับ ใน EP นี้นะครับ ผมก็จะพูดถึงเรื่องหนึ่งที่แบบสมัยเด็กผมชอบมากๆเลย คือเรื่อง Kekkaishi นะครับ หรือชื่อไทยคือผู้ผนึกมาร คือเรื่องราวเนี่ยมันก็จะแบบ เล่าเกี่ยวกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าโยชิโมรินะครับ แล้วก็เด็กสาวม.ปลายอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าโทกิเนะนะครับ ที่คอยปกป้องโรงเรียนของตัวเองอยู่นะครับ จากเหล่าปีศาจหรือโยไคนะครับ และในครั้งนี้นะครับ เราจะมาพูดถึง2ตัวละครนี้กันนะครับ แล้วผมขอบอกก่อนครับว่า ในเรื่องเนี่ย มันจะมีที่ดินอยู่ที่หนึ่งที่ ในเรื่องเนี่ยเขาเรียกว่าคาราซึโมริ คือมันเป็นพื้นที่ ที่แบบเมื่อ ปีศาจหรือโยไคเนี่ยเข้ามาอยู่ในพื้นที่เนี่ยจะทำแบบมีพลังเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ซึ่ง ที่ดินเนี่ยมันก็คือโรงเรียนของโยชิโมริกับโทกิเนะนะครับ มาเริ่มกันที่โยชิโมริก่อนเลยนะครับ โยชิโมริเนี่ยเป็นผู้สืบทอดของตระกูล ซูมิมุระนะครับ อายุ 14 ปี อยู่ชั้นม.2 เป็นผู้ผนึกมาร ชื่นชอบการทำแบบพวกขนมเค้กขนมหวานต่างๆนะครับ และเขาเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะ ไม่ได้มีความคิดที่จะเป็นผู้ผนึกมารเลยนะครับ จนกระทั่ง โทกิเนะเนี่ยออกมาปกป้องเขาจนโทกิเนะเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บ โยชิโมรินะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะปกป้องโทกิเนะนะครับ ไม่ให้ได้รับบาดเจ็บอีก แล้วก็เขาเนี่ยแอบชอบโทกิเนะนะครับ มาตั้งแต่เด็กแล้ว โยชิโมริเนี่ยยอมมาเป็นผู้ผนึกมารก็เพื่อที่จะปกป้องผู้หญิงที่เขาชอบ แต่โยชิโมริเนี่ยเป็นคนที่แบบใส่ซื่อ จะเรียกว่าบื้อได้เลยนะครับ แต่เขาเนี่ยก็รักแล้วก็ ห่วงใยโทกิเนะมาก และโยชิโมริเนี่ยเขาต้องการที่จะผนึกที่ดิน คลาซึโมรินะครับ ที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับ เพื่อไม่ให้มีคนต้องมาบาดเจ็บเพราะที่ดินผืนนี้อีกครับ และโยชิโมริเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยถูกคอกับพี่ชายเขาเท่าไหร่นะครับ แต่เอาจริงแล้วว่าโยชิโมริอ่ะเคยเอาตัวเองเนี่ยไปปกป้องพี่ชายของเขาไปเหมือนกันนะครับ และเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบรู้นิสัยของมาซาโมริเนี่ยพี่ชายของเขาเนี่ยเป็นอย่างดีเลยนะครับ แต่โยชิโมริอ่ะ ไม่เคยเข้าใจความคิดของมาซาโมริเลย ส่วนเรื่องพลังของโยชิโมรินะครับ นอกจากการ ผนึกแล้วเนี่ยเขาจะมีเซ็กไคนะครับที่แบบยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ โดยเซ็กไคเป็นพลังที่ใช้ลบสิ่งรอบข้างให้หายไปได้ครับ และภายหลังเนี่ย เซ็กไคของโยชิโมริเนี่ยก็สมบูรณ์กลายเป็นชิไค คือเป็นพลังที่ใช้แบบสร้างสรรค์สิ่งต่างๆและจะปกป้องสิ่งที่ผู้ใช้เนี่ยต้องการจะปกป้องครับ มาต่อกันที่โทกิเนะนะครับ โทกิเนะเนี่ยเป็นผู้สืบทอดของตระกูลยูกิมุระนะครับ อายุ 16 ปีอยู่ม.ปลายครับ และโทกิเนะเนี่ยก็ชอบโยชิโมริอยู่เหมือนกันนะครับ แต่โยชิโมริเนี่ยเขาไม่รู้ตัวนะครับ เนื่องจากแบบ โยชิโมริเนี่ยเขาเป็นแบบคนที่ซื่อบื้อ แล้วก็มีความแบบบ้าบอแบบแปลกๆครับ แล้วก็ความมุ่งมั่นของโยชิโมริเนี่ยโทกิเนะนะครับถือว่าเป็นผู้ผนึกมารที่มีพลังน้อยที่สุดนะครับ แต่ว่า มีความละเอียดในการแบบปรับแต่งผนึกของตัวเองนะครับ และก็ปรับพลังของตัวเองนะครับ ให้เข้ากับสิ่งรอบตัวได้นะครับ โทกิเนะเนี่ยเลยมีแบบความสามารถในการ ลอดผ่านมิตินะครับ ที่สามารถแทรกแซงห้วงเวลาของผู้อื่นได้นะครับจากการชี้แนะของโทกิโกะนะครับ ย่าของโทกิเนะเองนะครับโดยปกติแล้วเนี่ย โทกิเนะเนี่ย จะคอยต่อว่าโยชิโมรินะครับ ที่ชอบทำอะไรที่แบบ ฝืนตัวเองมากเกินไปแบบตลอดเวลาเลยครับ แต่เมื่อเหตุการณ์ที่เธอถูกจับไปนะครับ และโยชิโมริเนี่ยมาช่วยเธอไว้เธอเองนะครับได้รู้ว่าตัวเองต่างหากที่ไม่เคยพึ่งพาใคร และเป็นฝ่ายที่ทำอะไรเกินตัวตลอด จากนั้น เธอก็ยอมรับความช่วยเหลือจากโยชิโมริมากขึ้นครับ และผมขอเสริมเป็นตัวละครหนึ่งนะครับนั่นคือ ชิชิโอเกนนะครับ เป็นคนของกลุ่มยางเงียวนะครับที่ถูกมาซาโมรินะครับ ส่งมาช่วยดูแล คาราซุโมริร่วมกับโยชิโมริแล้วก็โทกิเนะนะครับเขาเนี่ยมีพลังปีศาจแฝงอยู่ในตัวนะครับ และในตอนเด็กเนี่ยเขาเคยเกือบจะฆ่าพี่สาวตัวเองแล้วนะครับ ทำให้เขาเนี่ยมีทัศนคติที่ไม่ค่อยดีกับคนอื่นสักเท่าไหร่นะครับแต่เมื่อเขาได้อยู่กับโยชิโมริแล้วก็โทกิเนะแล้วนะครับ ก็ทำให้เขาเนี่ยค่อยๆเปิดใจนะครับ และประสานการทำงานกับทั้งสองเนี่ยได้อย่างยอดเยี่ยมจากความเชื่อใจและเชื่อมั่นกันนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ถูกฆ่าโดย คางูโระปีศาจจากโคคุโบโร่นะครับ สรุปเลยนะครับ โยชิโมริเนี่ยเป็นผู้ผนึกมารนะครับที่ต้องการจะปกป้องโทกิเนะนะครับผู้หญิงที่เขาชอบแล้วก็ต้องการที่จะผนึกคาราซุโมรินะครับส่วนโทกิเนะเนี่ย ก็เป็นเด็กสาวที่อยู่ข้างบ้านโยชิโมรินะครับแล้วก็ร่วมมือกันนะครับปกป้องโรงเรียนของตัวเองครับชิชิโอเกนนะครับก็คือผู้ชายที่มีพลังปีศาจเนี่ยอยู่ในตัวนะครับและเป็นคนที่มาจากกลุ่มยะเงียวนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรหรือเป็นอนิเมะเรื่องไหนนะครับ เรารับฟังได้เลยครับ
แล้วพบกันใหม่ EP หน้าจะเป็นอนิเมะเรื่องอะไร รอติดตามรับฟังได้ที่ YouTube Channel JJYPodcast